บังเอิงกามันมันมากันที่มันคุ้มๆเหมืนเนาะพี่น้อกมังเอิงกาบังลินใหม่นะแม่เออบังลินใหม่แล้วแต่อุ้ยน้อยใหญ่เหมือนเนาะว้าวเหมาะเสร็เหมาะว่านี่แต่แสร็เลยซิมมุ้งเนาะกินนังกันรด้วยพี่น้อง อําเลยแหละงมงมน้องสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมืน้อนี้กะมายู่ในสวนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิพากันมามาซิมเบิ่งมะพร้าวเนาะมื้อนี้พิมพ์กับอีแม่พากันมาซิมมะพร้าวแล้วกัสิมาพาเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นกินบ่เนาะนี่เนาะอยู่เถิงนี้ไลยหน่วยอยู่เนาะนี่เห็นอยู่ดีอยู่บ่ เนื่งจากว่ามื้อวานนี้เนาะเฮาบ่ทันเนาะอีแม่เพิ่นมีเวียกกระทันหันเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ิอขาวซําเนาะกะมื้อนี้มีโอกาสเนาะเฮาก็เลยสิมาิอขาวกินเนาะคืออีแม่ก็ได้ิไว้แล้วเนาะพี่น้องมีอีแม่ิไว้นี่3หน่วยนี่เนาะแล้วกอีแม่เพิ่นกําลังเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดซแม่อัะไปเฮ็ดขาๆเอ้ย Kim ngang bóng em mình có măng khao với sân không mặc đến nó mọi người mọi người măng khao mì nó măng khao mì măng khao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  măng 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 เมียวพ่นจะเอาไปเผาไส้เห็ดเขาตุ่มมาสักเขาตุ่มเจี๊ยงแล้วไหมอ่ะเผาไส้เขา่เีงเอาสบายดีกองเลยแม่สบายดีเอาลูกสาวมาแอ่ชวนแอ่ชวนมันเก่าอีกมากินมะพร้าวน้อเดี๋ยนี้เนาะพันตาวันนี้เามากินพันตามาวันนี้ก่อมวันนี้ก็มากินมะพร้าวเดี๋ยวเขาเอาานี้ไปพักเอาาวองเ นี่เลยเลยสิวันนี้ซ้ำนุ้ยแล้วเนาะเรียนกันอยู่นี่ขันมะพร้าวก่อนสิสิเอาตื้มเนาะมันยังมีลายอยู่เนาะแต่ขันมะพาเบิ่งก่อนเนาะว่ามันอ่าพอดีกินบน่หรือว่ามันแก้ปวดอ่ะนี่บ้านปิ่งปลาย,ยัางอยู่นี่แล้วเนพะื่นเนาะซ้ำนุ้ยต้องไฟมื่อวันนี้เนาะเองอยู่นี่น,นี่ยังบ่ได้ให้ไปทางใดเนนะาซ้ำน,นุ้ยมาอีเมย์พาติ้อ่าใช่อีเนียคนชิพ้าเขาเนาะพารทังกุนที่บ่พารทังกุนเนาะ đi học mong bưng nó hơi nó xịt kiếm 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 nó hơi nó kiếm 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 นบรรยากาศภายในสวนเนาะพามินอองบรรยากาศเก่าๆเนาะเมื่อวันนี้ก็ได้เมื่อวันนี้ก็ได้มาแล้วเนาะเมื่อนี้ก็มาอีกเนาะเดี๋ยวพิมพ์สีพากไปเบิ้งอันปลานกคุ้มเขาเจาอยู่นี่เนาะพามินอองมือหนาสวนเฮากะซีมีเนาะสวนเฮากะซีมีนกคุ้มคือเขาเจาะเนาะพามันก็ออกมาอันนี้เลยเนาะแล้วเฮาก็ชีจงไว้เนาะพี่ินอองนี่มันก็ออกมาหอดแถวดอนของเฮาแล้วเนาะ พิมพกับชิจุ้งไว้อ่าอยุ้ยแถวๆนี้กับเป็นป้านกครบเนาะในอนาคต <c oughs> นี่เน,น,น,นี่นนอยอ่านี่เบือ้องบนข้อเจ้านี่เต็มใหมน่มนกครมเนาะบักลายนี่ไปทางพุ่นกับยังมีอยู่เนาะทางพุนน่นเนาะนี่ข้อเจาา้าฮักซาไว้เนาะข้อเจา้าก็บเปลูกอ่ามักใหม่มักตอกเป็นกล้วยเป็นต้นมักหน้าเป,ป็นสปาสปีนเนาะอะไรกับมีเนาะ ท <laughs> <laughs> you know? the ี <pra> ่ทางนี appeal, <laughs> ้ก <insulting confused isa> <laughs> like ็มีข้าวเจ้ากัหล่อมหัวไว้เป็นอย่างดีเนาะป้องกันขโมยเนาะนี่นะแล้วก็ยืนหันก็ยิ้มให้น้ำหวยเนาะพี่น้อเดี๋ยวไปเบิ้งอีแม่เนาะว่ะเพิ่นอันท้าแล้วแล้วบ่เดี๋ยวอะไรแม่เด้วแล้วจะกินน้ำหรอมาไหมเป็นดะตอนเกี้ยปดิกินี้หม่อมอ่ะอ่าแม่เพิ่นจะกินน้ำนะจ๊ะกินน้องพระเลกินน้ำเลย กินเต่ไม่ได้อัจอกกินแบบง่ายๆเนาะไม่ได้อัจอกมาเนาะลำนึงไหมลำแต่ละมาเอามากินลองเบ้างเี๋ยวนี้พียมสกินมั้ยนะทุกคนเนาะอึบอึบแผลติแซ่บเซ่บไปหน่อยวันแต่วันหนับมันไล่ผลเนาะกินบุบๆเนาะอย่ากินแต่ในมันเลยจะได้อยู่นี่เ่กินโอ้ปวดกระถองนึกไหม น้ำลายกายเป็นมดน้อยใหญ่เหมือนเนาะมดเล้ยที่ที่นี่อ๋อมดแล้วเนาะเดี๋ยวเ่ากอดสิมาพากินในมันเนาะพี่น้องนี่ในมันบักหูมะม่วเนาะพอดีกินพอดี่น้องพอดีกินเดี๋ยวให้แม่พาโบว์บางในมันเนาะอ๋อเฉ็บได้ อิ้ยโอ้ยเกือบเาไเลยฮาก็บูตเต็ว้าวได้แล้วมุนมุนไปเลยอมาว้าวบ้งมาพี่เนาะอู้บงขาวอ๋อเาบ้งคูดมานี่นะ เดี๋ยวมาสิมมือทางนีมาันหนว้าวเหมาะแถมเหมาะว่ะเนาะเดี๋ยวมาสิมมือนาอยหมเนาะนี่ต่แสบเลยสิมมือเนาะกินนมกนเด้ไหมนอ่ำเลยแหละอ่มงง มาดีกินพอดีกินแซบแซบแซบนุ่มนะแม่นะนุ่มอนอ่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 ชนอ่อนอ่อนออนอนนอ่อนนนนอ่อน่นอนอนน่อนอนอ่น่น่อคอ่นออนนก่นอนออนนอ่นอ่อ่น่นอ้อ่น่แน่นาะแ้นอ่น่นน้อ่อน่อ ม้าวตักๆคิดว่าถืบเฉาอืมอืมโอเคนะอรพลอยหน่องได้เนี่ยครับกันได้กินมะพร้าวแล้วเป็นทีพ้อยเนาะอิ้มทองเลยเนาะพลอยหน่องเนาะกินนิดนึงกัเต็มเลยเนาะสองคน กินนุ้ยหนึ่งเนาะดี่นี่กะเอากะสิเอาบางเผาไปให้อีพ่อกินเนาะนี่ซองนุ้ยเนาะอีนี้อันหนึ่งอยู่ด้านล่างนี่อันหนึ่งเนาะกะเนื่องจากว่าเพิ่นมีเวียงคือเก้าเนาะเพิ่นกะบเ่อไรมาแล้วกะเอากะสิเอาไปให้อีพ่อกินเพื่อเพือนเพิ่นเนาะกะสำหรับคลิปนี้กะจะได้เอาหน้าผาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะจะได้กะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์สร้างคลิปในครั้งต่อๆไป